สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 216 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 216 วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของไบรท์วินในงาน Laurier x BrightWin Art Class ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนงานวันนี้เป็นงานปิดนะคะ คนที่เข้าร่วมงานได้ก็มีแค่แฟนคลับผู้โชคดีเท่านั้นค่ะทุกคนดังนั้นเราก็จะได้เห็นคลิปได้ฟังเรื่องราวจากแฟนคลับผู้โชคดี ที่เขานำมาเล่าและมาแบ่งปันผ่าน Twitter กันค่ะ ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณแฟนคลับผู้โชคดีทุกๆ คนที่ได้นำรูปนำคลิปมาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟินร่วมกันนะคะ ขอขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ค่ะเนื่องจากไม่มีไลฟ์เราก็จะไม่รู้ว่าเหตุการณ์ไหนเกิดก่อนเกิดหลังนะคะ เอาเป็นว่าพี่ชมจะขยี้ไปแบบไม่เรียงเหตุการณ์แล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้น้องๆมาร่วมงานกันในชุดที่เป็น feel แบบสบายๆที่เหมาะกับการเข้าเรียนคลาสศิลปะเลยค่ะทุกคน เพราะคอนเซปต์งานวันนี้มันเป็นคอนเซปต์คลาสเรียนศิลปะนั่นเองค่ะ เอ๊ะ นั่นเสื้อตัวที่ไบรท์ใส่มาวันนี้มันเป็นเสื้อปล้นอีกแล้วนะในตำนานนี้ค่ะทุกคน คือไอ้เสื้อตัวนี้แหละค่ะที่เจ้าคนน้องเคยปล้นไปใส่จนทำให้แฮชแท็กปล้นอีกแล้วนะติดเทรนด์โลกและติดเทรนด์ในไทยกันนะทุกคน โอ้ยนี่คนน้องเอามาคืนพี่แล้วเหรอคะ หรือว่าคนพี่ไปปล้นคืนมาจากคนน้องกันแน่ คือไปปล้นคืนถึงที่คอนโดหรือเปล่าเอ่ย คือถ้าไปปล้นถึงคอนโดจริงๆเนี่ยน่าจะได้กำไรกลับมาด้วยหลายฟอดอยู่ละมั้งแม่ว่า ค่ะ ตอนเดินเข้างานมาคนน้องเดินนำคนพี่ก็เดินตาม คนน้องยืนตรงยกมือไหว้ คนพี่ก็ยืนตรงยกมือไหว้เหมือนกัน โอ้ยคนพี่ให้น้องเป็นผู้นำอีกแล้วค่ะ คุณขาเดินตามน้องต้อยต้อยต้อยเชียวนะ คือน้องพาทำอะไรพี่ก็ทำตามหมดเลยตายตายตาย คือดูเหมือนเด็กชายฝาแฝดที่ผู้ปกครองมาส่งที่โรงเรียน แล้วก็พากันมายกมือไหว้สวัสดีคุณครูก่อนเข้าห้องเรียนเลยนะคะ คือตัวก็เท่ากันใส่กางเกงก็สีเดียวกัน ยืนตรงแนวเหมือนกัน ทรงผมก็เหมือนกัน คือเหมือนกันแม้กระทั่งตอนก้าวขาทุกคน คือเหมือนกันเกิน คนอะไรมันจะเหมือนกันขนาดนั้น ค่ะ ตอนที่ขึ้นมายืนพูดทักทายแฟนคลับบนเวทีสายตาของไบรท์ก็ไม่หลุดโฟกัสอีกตามเคยค่ะทุกคน แถมงานนี้ไบรท์โลกเอียงก็มาอีกแล้วจ้า แหมเอียงเก่ง หัวจุ่มกันตลอดทุกงานจริงๆ คู่นี้ค่ะ และมันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่น้องไบรท์จะเดินไปดูภาพวาดของแฟนคลับ แล้วเหมือนไบรท์จะเดินเฉี่ยวตรงที่เจ้าคนน้องยืนวาดรูปอยู่เลยนะคะ คือพอรู้ตัวว่าเฉี่ยวน้องคนพี่ก็รีบพูดว่าอุ้ยขอโทษครับ ขอโทษขอโทษ คือจังหวะที่คนพี่พูดขอโทษก็หันไปมองน้องและมีโน้มตัวนิดๆด้วยนะคะ โอ้ยพ่อมารยาทงามจริงๆ คือนอบน้อมสุดอะไรสุด ปกติอยู่กันสองคนนอบน้อมและเกรงใจกันแบบนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ หรือว่าเวลาเขาอยู่กันสองคนจะเกรงใจกันมากกว่าที่เราเห็นก็ไม่รู้นะคะทุกคน โอ้ยประมาณว่าทั้งรักทั้งเกรงใจแต่ไม่ได้กลัวนะอะไรงี้ ค่ะ คือตอนที่ทั้งคู่เดินไปตรวจดูภาพวาดของแฟนคลับแต่ละคน คือดูเหมือนคู่แต่งงานเดินไปทักทายแขกเหรื่อที่มาร่วมงานตามโต๊ะต่างๆเลยนะคะ คือเวลาคู่นี้ออกงานร่วมกันทีไร feel มันจะต้องเหมือนคู่รักเหมือนงานหมั้นหรือไม่ก็งานแต่งทุกทีเลยสินา คือไม่ว่าเขาจะใส่ชุดอะไรอยู่ก็ตามนะคะ พวกเขาก็ยังคงเป็น feel แฟนตลอดเลยจริงๆ ก็อย่างว่าเลยค่ะ ตอนนี้มันเกินคำว่าคู่จิ้นมานานแล้วนี่เนาะทุกคนเนาะ โอ้ยเกินจากคำว่าคู่จิ้นก็ต้องกลายเป็นคู่จริงกันแล้วล่ะจ้า จริงไหมคะทุกคน ค่ะ ตอนน้องทั้งคู่เดินไปดูภาพวาดของแฟนคลับแต่ละคน คือมันดูใกล้ชิดมาก คืออิจฉาแฟนคลับผู้โชคดีสุดๆเลยค่ะ ที่ได้ใกล้ชิดน้องๆมากขนาดนั้นค่ะทุกคน คือเวลาที่พวกเขายืนเคียงข้างกันทีไรมองแล้วมันยิ่งกว่าคำว่าแฝดอีกค่ะทุกคน คือเหมือนกันและตัวเท่ากันเป๊ะๆขนาดนี้เนี่ยมันเลข 11 ชัดๆค่ะคุณคะโอ้ยคือถ้าเราไม่รู้จักว่าพวกเขาเป็นใคร ก็คงคิดว่าเป็นฝาแฝดแหละเนาะทุกคนเนาะเพราะเหมือนกันเกิน
Okay.
ค่ะ ตอนที่แฟนคลับทำปากกาหล่นเจ้าคนน้องก็น่ารักมีเก็บปากกาให้แฟนคลับด้วยนะคะ แล้วตอนที่เจ้าคนน้องเก็บปากกาให้แฟนคลับอยู่ขาตั้งสำหรับวาดรูปของแฟนคลับอีกคนก็ล้มลงมาใส่เจ้าคนน้อง เจ้าคนพี่ก็รีบยื่นมือมาคว้าขาตั้งนั้นไว้เพื่อไม่ให้โดนคนน้องค่ะทุกคน แต่ก็คว้าไว้ไม่ทันขาตั้งมันก็ล้มลงมาโดนแขนคนน้องอยู่ดีค่ะ โอ้ยสัญชาตญาณความห่วงใยอะเนาะ คือพอเห็นว่าขาตั้งจะล้มปุ๊บ มือก็ยื่นออกไปเพื่อช่วยปกป้องน้องปั๊บเลย คือพี่ห่วงใยน้องตลอดจริงๆค่ะคุณขา ค่ะ คือเหมือนจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องวินไปเข้าห้องน้ำนะคะทุกคน แล้วเจ้าไบรท์ของเราก็แกล้งแฟนคลับค่ะ โดยการบอกว่าตอนพูดว่าไบรท์วินบิงโกจะต้องเต้นด้วย แฟนคลับก็แกล้งน้องคืน โดยการบอกว่าขอดูตัวอย่างหน่อย คือแฟนๆกะจะให้น้องเต้นให้ดูแหละค่ะ แต่น้องก็รู้ทันน้องเลยบอกว่าเดี๋ยวรอน้องชายผมมาก่อน แล้วก็หันไปมองว่าคนน้องมาหรือยัง พอเห็นว่าน้องมาแล้ว คนพี่ก็พูดว่าอ้าวมาพอดีเลย พอดีบิงโกแล้วต้องเต้นด้วยอะวิน เดี๋ยวเต้นให้ผู้โชคดีดูหน่อย แล้วน้องวินก็บอกว่างั้นเดี๋ยวผมกลับไปเข้าห้องน้ำอีกรอบดีกว่า พอคนน้องพูดทั้งคนพี่และแฟนคลับก็ขำกันใหญ่เลยค่ะ แล้วเจ้าคนน้องก็เดินมายืนข้างคนพี่และถามพี่ว่าอ่ะยังไงนะฮะ คนพี่ก็บอกว่าเมื่อกี้ผมบรีฟไว้ละ แล้วคนพี่ก็บอกให้คนน้องปฏิบัติให้ดูหน่อย คนน้องก็บอกว่าโอ้ยปฏิบัติไม่ถนัดเลยครับ แล้วพิธีกรก็บอกน้องวินว่าเมื่อกี้ก่อนน้องวินจะเข้ามาพี่ไบรท์ก็คือเต้นไปแล้ว แล้วพิธีกรก็ถามแฟนคลับว่าเออใช่ไหมแล้วไบรท์ก็ถามแฟนคลับว่าใช่ไหมครับ แล้วแฟนคลับต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใช่ แล้วเจ้าคนน้องก็พูดว่าโอ้โหโกหกกันเก่งจริงๆ พอน้องพูดเสร็จทั้งคนพี่ทั้งแฟนคลับต่างก็พากันขำที่เจ้าคนน้องรู้ทัน แหมเจ้าคนน้องก็ต้องไม่เชื่ออยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะเขารู้จักพี่เขาดีว่าปกติพี่เขาไม่ใช่สายชอบเต้นอยู่แล้ว ไม่มีทางที่พี่จะเต้นก่อนน้องแน่ๆ คือไม่มีใครรู้จักไบรท์ดีเท่ากับเจ้าคนน้องแล้วล่ะค่ะ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ งานนี้น้องๆก็มีเพลงมาร้องให้แฟนคลับได้ฟังกันด้วยค่ะ คือเพลงแรกเป็นเพลงของน้องไบรท์ก็คือเพลงตกลงฉันคิดไปเองใช่ไหมค่ะทุกคน คือแฟนคลับในงานต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องร้องสดคือดีมาก เพราะมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะ และเพลงต่อมาก็คือเพลงคนนั้นต้องเป็นเธอของน้องวินนั่นเองค่ะทุกคน คือพอน้องขึ้นมายืนบนเวทีก่อนจะร้องน้องก็บอกกับแฟนคลับว่าถ้าใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ ผมก็จำเนื้อไม่ค่อยได้เหมือนกัน คือตอนแรกพี่ชมก็นึกว่าน้องแค่พูดเล่นเฉยๆนะคะ แต่ตอนที่น้องร้องเพลงอยู่จู่ๆน้องก็จำเนื้อเพลงของตัวเองไม่ได้จริงๆค่ะทุกคน โอ้ยไอ้เต้าเอ้ย คือปกติจะชอบลืมเนื้อเพลงที่ร้องคู่กับคนพี่ แต่มาวันนี้ลืมเนื้อเพลงของตัวเองเนี่ยนะครับ คือสงสัยช่วงนี้น้องคงจะงานเยอะและพักผ่อนน้อยแหละค่ะทุกคน น้องก็เลยเบลอๆหลงๆลืมๆ คือน้องงานเยอะจริงๆนะคะ ไหนจะถ่าย F4 ไหนจะเริ่มถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่แล้ว เพราะเห็นพี่กู่ผู้กำกับเขาอัพคลิปน้องลงที่สตอรี่ เหมือนน้องจะไปอ่านบทเรื่องใหม่เลยนะคะ แล้ววันนี้พี่กู่ก็อัพผลตรวจโควิดลงที่ IG แล้วก็มีแฮชแท็กกองถ่ายซีรีส์เรื่องหนึ่งเรื่องอะไรนะ แล้วก็มีแฮชแท็ก GMMTV ด้วยค่ะทุกคน คือถ้าตามที่พี่ชมคิด พี่ชมว่าเขาน่าจะเริ่มถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่ที่เราคิดว่าน้องวินเล่นคู่กับมินพีชยากันแล้วแน่ๆค่ะทุกคน คือ F4 ก็ต้องเร่งถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่ก็เริ่มถ่ายกันแล้ว ไหนจะงานพรีเซนเตอร์ทั้งคู่และเดี่ยวอีก คืองานเยอะขนาดนี้ถ้าน้องไม่เบลอนะสิคะถึงจะแปลก เพราะขนาดเราเห็นงานน้องเรายังเหนื่อยแทนเลยล่ะค่ะ ค่ะ คือพอน้องลืมเนื้อเพลงแฟนคลับต่างก็ช่วยน้องร้องกันค่ะ คือน้องกับแฟนคลับพากันร้องจนจบเพลงเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นเพลงที่ 3 ก็เป็นเพลงขั้นกูนั่นเองค่ะ คือเพลงนี้น้องทั้งคู่จะต้องร้องด้วยกัน คือเจ้าคนน้องคงจะรู้สึกโล่งใจ เพราะเพลงนี้มีพี่มาช่วยไม่ต้องร้องคนเดียวและจำเนื้อคนเดียวแล้ว และตอนขึ้นต้นร้องเจ้าคนพี่ก็ชี้มาที่ตัวเองเพื่อถามคนน้องว่าให้พี่ร้องก่อนใช่ไหม ระหว่างที่ร้องอยู่พอถึงท่อนไหนที่เจ้าคนน้องจำเนื้อได้ก็จะชี้มาที่ตัวเอง เพื่อให้พี่รู้ว่าท่อนนี้ผมจะร้องนะอะไรงี้ โอ้ยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันช่วยเหลือกันทุกๆอย่างจริงๆ คืองานก็เยอะกันทั้งคู่พักผ่อนก็น้อยกันทั้งคู่แบบนี้พี่ชมอดเป็นห่วงสุขภาพของพวกเขาไม่ได้จริงๆค่ะทุกคน คือพวกเขาเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เพราะขนาดตอนมาถึงงานแรกๆก็มองออกเลยว่าทั้งคู่เหนื่อยมากจริงๆ แต่พอพวกเขามาเจอแฟนคลับพวกเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสและทำให้ทุกๆงานออกมาดี และทำให้แฟนคลับมีความสุขที่สุดตลอดเลยล่ะค่ะ คือเห็นพวกเขาทุ่มเทกับทุกๆงานแบบนี้แล้ว จะไม่รักพวกเขาได้เหรอคะคุณขาค่ะ พอตอนที่พวกเขาร้องเพลงจบพิธีกรก็ถามแฟนคลับว่าฟินกันพอหรือยังคะเนี่ย แฟนคลับก็ตอบว่ายัง และพิธีกรก็หันไปถามน้องทั้งคู่ว่าแต่วันนี้ร้อง3เพลงพอแล้วเนาะ แล้วเจ้าคนน้องก็บอกว่าพอก่อนครับ เดี๋ยวขอไปจำเนื้อใหม่ก่อน แล้วพิธีกรก็แซวว่าเมื่อกี้ยังบุ๋งบุ๋งอยู่เลย เจ้าคนน้องบอกว่าไปดำน้ำมาครับ พิธีกรก็บอกว่าไม่ มันเป็นกิมมิคมันจะได้มี moment ไง ถ้าร้องถูก มันก็เหมือนทุกงาน มันต้องลืมบ้างอะไรบ้าง แล้วเจ้าคนน้องก็บอกว่า แต่ผมร้องไม่ถูกสักงานเลยพี่ โอ้ยไอ้เต้าเอ้ย เป็นเอ็นดูจริงๆ ยังมีการบอกอีกด้วยว่าเมื่อกี้ไปดำน้ำมา แล้วก็ยอมรับตรงๆว่าตัวเองร้องไม่ถูกสักงาน ไม่เป็นไรหรอกลูก ค่อยๆฝึก ค่อยๆจำ ค่อยๆเรียนรู้กันไป แม่ว่าถ้าหนูได้พักผ่อนเพียงพอหนูจะต้องจำเนื้อได้แหละ คือถ้าเวลาคนเรานอนน้อยหรือพักผ่อนน้อยสมองมันก็จะเบลอๆแบงค์ๆเหมือนกันนะทุกคน คือข้อนี้พี่ชมรู้ดีเลยค่ะ เพราะว่าพี่ชมเป็นบ่อยมาก เพราะพี่ชมชอบทำคลิปตอนกลางคืน คือมันเงียบดีเหมาะกับการอัดเสียงทำคลิปที่สุด ก็เลยต้องนอนเช้าแทบทุกวัน พอนอนน้อยก็จะหลงๆลืมๆ เพราะฉะนั้นถ้าน้องได้พักผ่อนเพียงพอพี่ชมเชื่อว่าไอ้การลืมเนื้อเพลงของน้องมันจะต้องดีขึ้นแน่ๆค่ะค่ะ แล้วช่วงท้ายๆน้องทั้งคู่ก็ได้ฝาก F4 กันด้วยค่ะ ไบรท์บอกว่า F4 จะได้ดูเดือนหน้ากันแล้ว และน้องวินก็บอกว่าช่วงนี้น่าจะมีหนังอยู่ฝากทุกคนไปดูหนังกันด้วย คือใครดูแล้วก็ฝากดูอีกรอบและอีกรอบอีกรอบอีกรอบ แล้วแฟนคลับก็บอกว่าไปดูมาแล้ว 5 รอบ น้องวินบอกว่า 5 รอบเลยเหรอครับ โอ้โห ขอบคุณครับ แล้วไบรท์ก็บอกว่าเดี๋ยวน่าจะมีเซอร์ไพรส์ครับ ยังไงก็ฝากติดตามได้ครับ แล้วแฟนคลับต่างก็พากันถามว่าอะไรอ่ะ บอกหน่อยนิดนึงนิดนึง แล้วไบรท์ก็บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมได้ยินมา นั่นไง หนูลูก หนูเกือบเผลอหลุด spoil แล้วนะนั่นน่ะ เอ๊ะ ไอ้เซอร์ไพรส์ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะ คือหนังจะเข้า Netflix เหรอ หรือจะมี meet คู่ หรือจะมี meet คั่นกูอีกรอบ หรือว่าพวกเขาทั้งคู่จะมีซีรีส์คู่กันอีกเรื่องก็ไม่รู้นะคะทุกคน หรือว่าเขาจะมีซีรีส์คู่กันในปีหน้าจริงๆคะ เพราะว่าวันนี้ทางค่ายก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG เพื่อเชิญชวนทุกคนให้เข้าร่วมงาน GMMTV 2022 ค่ะทุกคน แล้วเด็กในค่ายทุกคนก็ได้อัพรูปพวกนี้ลงที่ IG ด้วยนะคะ คือทั้งน้องไบรท์ น้องวิน น้องมิก ก็ได้อัพรูปพวกนี้ลงที่ IG ของตัวเองเหมือนกันค่ะ อัพลงทั้ง 3 คนแบบนี้แสดงว่าทั้ง 3 คนจะต้องมีผลงานซีรีส์หรือผลงานละครอะไรในปีหน้าแน่ๆค่ะทุกคน โอ้ยมีงานทั้ง 3 คนแบบนี้แสดงว่ามีงานกันทั้งครอบครัวเลยสินะ เพราะทั้ง 3 คนก็คือครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วนี่นา คือที่แอบหวังว่าเซอร์ไพรส์ที่น้องไบรท์พูดถึงจะเป็นงานซีรีส์คู่ก็เพราะว่าพอน้องไบรท์อัพรูปนี้ลงที่ IG จิตติเรนนักเขียนนิยายเพราะเราคู่กันก็ได้มากดไลค์รูปนี้ให้กับน้องด้วยนะสิคะทุกคน หรือว่างานซีรีส์คู่เรื่องต่อไปที่น้องทั้งคู่จะได้เล่นคู่กัน อาจจะเป็นงานเขียนของจิตติเรนอีกก็เป็นได้นะคะทุกคน คือถึงแม้จะอยากให้พวกเขามีงานคู่กันมากแค่ไหนก็ตาม แต่พี่ชมก็ไม่อยากหวังมากอยู่ดีค่ะ เพราะกลัวจะผิดหวัง เอาเป็นว่าไม่ว่าน้องๆจะมีงานคู่หรืองานเดี่ยวอะไร อีแม่ก็พร้อมจะรอ support พวกเขาเสมอแล้วกันนะคะ คือยิ่งเห็นน้องทั้งคู่ทุ่มเททำงานเยอะมากขนาดนี้เราจะไม่ support ไม่ช่วยสนับสนุนผลงานพวกเขาได้เหรอคะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมารอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าไอเซอร์ไพรส์ที่ลูก spoil ไว้มันคืออะไรกันแน่ และมารอลุ้นในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ไปด้วยกันว่าที่ทางค่ายจะประกาศงานใหม่ของน้องๆในปีหน้า จะมีเรื่องอะไรหรือมีผลงานอะไรกันบ้าง เรามารอลุ้นและรอ support น้องๆไปด้วยกันนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้พี่ชมก็ขอมาขยี้โมเมนต์ของน้องทั้งคู่ในงาน Laurier ให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เราค่อยมาขยี้มาฟินกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ